นิทานนอนก่อนเรื่องแมวขี้อายชื่อมะลิ ในบ้านไม้หลังเล็กๆริมสวนดอกไม้มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามะลิ มะลิขนสีขาวนวลนุ่มฟูแต่นิสัยขี้อายสุดๆ ทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมบ้านมะลิจะรีบวิ่งไปซ่อนใต้โต๊ะหรือในตะกร้าผ้า แม้แต่เสียงฝีเท้าเบาๆเธอก็สะดุ้ง เจ้าของของมะลิเด็กหญิงชื่อ ข้าวฟ่าง พยายามปลอบใจ ไม่เป็นไรนะมะลิโลกภายนอกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก วันหนึ่งข้าวฟ่างพาแมวอีกตัวชื่อซันนี่มาอยู่ด้วย ซันนี่ร่าเริงชอบวิ่งเล่นและเข้าหาทุกคนมะลิแอบมองอยู่ห่างๆด้วยใจเต้นแรง ตอนเย็นซันนี่หายตัวไป ข้าวฟ่างร้องให้ตามหา มะลิแมวขี้อายเริ่มเดินออกจากที่ซ่อน เธอดมกลิ่นซันนี่ไปจนถึงหลังบ้านและเจอเพื่อนใหม่ของเธอกำลังติดอยู่ในรั้ว มะลิร้องเสียงดังสุดชีวิตข้าวฟ่างได้ยินและรีบมาช่วยซันนี่ได้ทันเวลา ข้าวฟ่างอุ้มมะลิขึ้นมากอดแน่น เก่งมากมะลิ หนูกล้าหาญที่สุดเลย มะลิอาจยังขี้อายอยู่บ้าง แต่วันนั้นเธอกล้าพอที่จะช่วยคนสำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ